มันแสนะแล้วมันงอกเนาะ จอยมาเบิ่งแหน่ เขางอก
ทั้งงอกทั้งปวกกินพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดี มามัดเข้าซ่อยเด้อพี่น้อง เข้ากับออกงอกเลย
บ่าวไวแปลงทาง
หนึ่งวันอาทิตย์ สองวันจันทร์ สามวันอังคาร สี่วันพุธ สี่มื้อนี่แหละ เฮาเกี่ยวข้าว ฝนตกคุมื้อ แต่มื้อนี้มีแสงแดดแหน่จักหน่อย เฮาก็เลยฮื้อข้าว
ว่าบ่แดดก็ฮื้อนะมื้อนี้นะ
เฮาเว้ากันแหละเนาะ คันฝนตกก็แม่นฮื้อเนาะ แดดก็แม่นฮื้อมื้อนี้
มันเหิงละ พ่อน้องวินั่นแปลงทางอยู่ ไล่แน่มานะ อย่าให้มันสะหลายข้าวนะ
ได้บุญเมื่อวานนี่นะ
บอกสาวลาวพี่น้องเอ้ย บ่แนมเบิ่งอีก มาสะพรข้าวนั่น
ชาวลาวนะเอามาเผาคันนาพี่น้องเลี้ยงงัว โอ้ย เทวดา ออกงอกข้าว
ทั้งปวกกินพี่น้องเอ้ย
แต่ทางนี้ไปมันก็บ่ได้ มันช้า มัดทางพุ่นมา
ทางใดคุณ
เนาะ มันก็จับเป็นถอดเกี่ยวไปจังได๋ซั่นน่ะ ไปลื้อไปในนั้นก็ นี่ จับไปนั่นน่ะ
อ่ะ ของเจ้าบ่กิ่งไป เจ้าเพิ่นเอา
แต่บ่อยากกิ่งอะเนาะ
เอาลบคืนมา เอางอกแน่ ปวกกินแน่ แล้วก็ไม้เหยียบแน่ พี่น้องเอ้ย หล่นกองกระพือไปพืด เสียหายหลายล้าน
มันจะแห้งอยู่เขาก็ได้
ข้าวเฮาก็เป็นงอก โอ้ย แพทย์เกิดมาเฮ็ดนา ข้าวออกงอกคาไฮ่นาพี่น้อง บ่ได้เฮาบ่ได้ขี้คร้านได้ ฝนมันตก
ปีกายนี่นะใส่เข้ากลางพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เกี่ยว
พอตาย เขตเทิงนี่ตายเบิด ใส่เข้ากลางปีกายนี่นะ
มื้อนี้ฮะ ปีนี้เฮาก็เลยว่าย่านข้าวเฮาตายแม่
ฝนบ่ตกเด้ปีกายนี่ ปีนี้ใส่ข้าวดอบฝนบ่ตก
ตาหน่ายนะ
เอาพี่อ้ายว่าเอาหมัดน้อยๆเจ้าคือคนมาใส่อีกล่ะ
เอาพ่อค่ะ
ที่กำเนี่ยนะกาว่าสี่กำ
เพื่อเอาแขนน่ะเด้
กาว่าสี่กำ
มันก็นักละว่าไม่
สี่กำหากำอะไรก็พอแล้ว
เห็ดหมัดใหญ่มันก็แขนยากแล้วเนาะ
บ่แค้นดอกเพราะมันแห้งดอก มันแห้งตากเนี่ยนะพี่
เฮาเกี่ยวแล้วกู้แล้วเบิดเฮาก็ปั่นเลยแล้วเนี่ย กระถาเกี่ยวตัวมันสุกบัด
เอาสิเล่น TikTok ว่ะ
รีจอดก็เนาะ
อยู่ทางตะกร้านะคะ มีอยู่ตัวซุกเนาะมีซุกหลายอันอยู่ทางนั้นก็
ง่ายได้สามมันก็บ่ได้
ถ้าแดดแบบนี้ก็น่าสิแห้งอยู่เนาะ นี่ดินี่หมัดวังกี้นี่ได้นี่มันยังมังเลยได้นี่ หมัดวังใดนี่นี่ดิ
จมอ้อไปใช้แล้ว
นี่ดิพี่น้องออกงอกก็พอออกงอกเนาะ
จะไปซ้อมมึงเด้ออย่ามันออกหน้าเขา
บ้านนี้ไปเบิ่งบอดปวกกินบ้านปวกกินนี่ก็บ่ได้แม่นบ่แม่นของหน่อยอีกได้อพี่น้องเอ้ยปวกกินก็หลายหลายเด้อ พอมันเอาโตเขาโตอยู่เครื่องคัดหน้านี่นะ สิกินนะปวกนะกินหลาย กัดไปเบิด คันโตอยู่หลุมให้หน้าจังบ่กัด นี่ดิ เป็นกองกองอยู่เนาะ นี่พี่น้องปวกกินนะ กองที่ร้อน
ต้องถูกมันนะ
โอ้มีแต่ปวกกินได้แทน ถืออยู่เทิงข้างหน้านี้ มันกัดเบิดนะมีแต่ปวกกัด ผู้ได้สุ่มๆก็แม่นออกงอกเบิด
เกี่ยวอยู่ดู มันแห้งนะตั้งอยู่นี่เลยฮักเลย
หากระไดมัดให้หนึ่งเนาะพี่น้อง โอ้ย ตลาดก็แตก
สบายดีพี่น้อง มันนี้มัดเข้าแช่น้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิปล่อยมันแห้งบ่ได้มื้ออื่นพ้นสิมาอีก ต้องมัด นี่มันสิออกงอกไข่ <laughs>
มันออกแล้ว
ในบางคนนี่มันเป็นตาสิไถนาเฮ็ดอีกรอบหนึ่งอยู่ได้พี่น้องนี่ คนดี
หมวกเนาะ
อยู่ที่ยัง
โอ้ย
ย่าน่ะ
น้องไม้
หน่อไม้
ประเภท
หน่อไม้แกง
ประเภทปลูกอะไรก็มีเห็ดกอนำเอาไปแกงเที่ยง
น้อง
อาหารเพาะมันบ่
จอยมาตาหาเห็ด หาเห็ดหาหน่อไม้
ห้อยบ้งเลยเนาะ
ไล่เอาเด้อมานะ ให้มันมาสะนะ
ฮะห้อยไผ่บ่นี่
ก็มีแต่น้ำไม้ไผ่อะไร
ใช้เห็ดปวกดิ
เห็ดปัวอยู่ลุ่ม
ฮะ
เห็ดปัวก็อยู่ลุ่ม
ฮะเอามาช่วยด้วยพี่น้อง
ลอยลอย มึงเนี่ยนะไล่เอาเนี่ยนะ
ชูอย่าพรเขาด้วยลูก
โอ้ อีร้อยได้ มาใหม่หลาย ได้ยังเนี่ย
ได้เห็ดปัวอยู่ลุ่ม
อุ้ยเฮ็ดปัวก็มีสบีได้พี่น้อง
ปัวก็มี
<laughs> เป็นป้าแม่น้องเป็นป้าน้องวีกันเลยสบีได้ <laughs> เป็นป้าน้องวีกันเลยสบีได้
เอามา ข่าวเขาคือออกเงาะ
นี่เด้นี่แม่แพนนี่บ่ได้มัดนี่เลยเอาหมวกแล้วแม่แพนนี่
บ่สาว ข่าวเขาคือออกเงาะ
ออกงอกแล้ว
เอาหมวกแล้วว่าฝนตกหำ
เตรียมสิเห็ดนะ
แส่น้ำแส่เนาะมันก็เอาก็ออกเนาะ
นะไม่ใช่ อ้าวออกงอกจริงด้วย
จนเคี้ยวก็ไม่
อันนั้นใช้น้ำกินมีน้ำกินอยู่แต่เนี่ย
อยู่ห่มคาม
เอาไปกินน้ำก่อนจังสิมามัด
เอาไปปลาไว้งัวกินเบิดเด้อหน่อไม้
เอาก็ให้ผู้ก็ผู้นี้แล้วเบิ่ง
เออหอย ไปเบิ่งงัว
เป็นอะไรบ่ไว้เห็นหน้าปีนี้
หน้าเป็นเฮ็ดยากพี่น้องเอ้ย
ตอนดำเลยเป็นอะไร
ตอนดำจนได้ดูดเอา เพื่อสิได้ขึ้นกันจน ประมาณ2 ทุ่มนี่สิจะกู้เครื่องขึ้นแล้วพี่น้อง มันมาเข้าซุกแล้วผัดว่ามาเสิร์ฟเข้า <laughs> ออกจากน้ำ ออกงอกไปช่องขอมือได้นี่ คันบ่กู้มานี่กะ มื้ออื่นยันฝนตกอีก ก็เลยกู้มานี่ ดิเนี่ย ออกเงาเติบได้ สมพี่น้องบอกว่าไถนาเฮ็ดใหม่เลยบ่ไว้เนี่ย
โอ้ยเนาะ
พี่น้องบอกว่า ไถนา เฮ็ดอีกรอบเลยบ่ไว้พี่น้องบอกว่า
โอ้ตีออกกับคักแน่เลย มัดตีบ่คักไม่บ่หัน มัดแล้วก็ตีออกกับคัก
ตีเอาคักๆเด้อบ่าไว้เจ้าอย่า เฮ็ดหน่อยๆเจ้าต้องตีคัก
อ๋อ มาตีช่อยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> มาตีช่อยแน่ ตีย้อนข่าวเด้อพี่น้องเด้อ
ๆดีได้แดดนี่นะ แดดมาหลายมือใครเนาะ คะแนนเฮาหามือเฮาคือสิแล้วอยู่ กาว่าเนาะ กาว่าแล้วโตสุกนี่
กู้ตัวนี้แล้วก็พังเบิ่งมันสิแดดมันก็ดอกดึกต่อ
อันสิแม่น้องวิเนี่ยก็หมาดคือกันได้พี่น้อง นี่ต่อข่อยก็หลักฐานข่อยมีต่ออยู่คัดแอว สิว่าข่อยนั่งเบิ่งบ่ได้เด้
ยังบ่พอกบเลยได้กินข้าวกับหยังพี่น้อง
เบิ่งแน่นะทางนั้นนะเออแล่นะทางหน้าจ้ะน่ะ เพิ่นน่ะมานน่ะ อย่าให้เพิ่นมาน มานแล้วมันสิหากบมันสิสาพรขาว มานก็บ่ได้อีกแล้วพี่น้อง มานแล้วมันหากบ
ถ้ามันแดดด้วยมือนี่ตากไว้ต้นแดงฝุ่นบริตากก็อยู่เทิงเถียงเลย
เอาสู่ขึ้นสูงๆกว่านี้ มันจะงะออกได้ง่าย
จักเลี้ยงก็แห้งแล้วก็แห้งอยู่
อย่าเอากำใหญ่เด้อมันสิตากยาก ตากแห้งๆงะแห้งๆมันจะแห้งเบิด เออเอาไป ตอนไปตอนมันโลด ให้นี่ตากอยู่เถอะอยู่อันนั้นอยู่ให้หน้าบ่ได้ มีน้ำให้ตัวนี้ ได้เอามัดใหญ่เด้อมัดน้อยๆ
โอ้โป้สาวเอิ้นเอาแบบ มันเบิดเวียกแฮะ ใช้ต่อทำไม่ทัน
ผู้ได้ผู้
อยู่ซื่อ
เออบ่ไหวเอาบ่อยู่เที่ยง
ไปเรือ
บ่ไหวเอาเลยนี่บ่ไหวแล้วขึ้นเที่ยงบ่ลงมา บ่ไหวทาง ขึ้นทางเตรียมพร้อมพอ เตรียมพร้อมลงมาแก้วเขา ปีนี้ก็ถือว่าเฮ็ดยากน่ายากสมควรเนาะพี่น้อง ปีกายนี่ก็ เขาตายเท่าไรให้อยู่โน่นนี่ตายเบิดปีกายนี่นะ ดูดน้ำใส่น้ำในห้วยก็เบิด จะล็อกจะแลกก็ขอดคอใส่จ้อนเบิดปีกายนี่ ปีนี้ผัด ห้ามจนเขาออกนอก
บ่พอดีเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ธรรมดาบ่ แต่ละปี
บ่พอดีจ้าเถื่อ
เอาขึ้นข้างหน้าเอาปวกกินเอ๋ม้าเหยียบหล่นกองอยู่
พี่สิมานี่ ได้ขี้ใส่ข้าวยังได้ใส่ข้าวเหนียวคือเก่าอยู่
ใส่ข้าวงั้นบ่พี่หนา
ข้าวงั้นพ้นสิบ่ป้าอีกใช่ไหม พ้นบ่ป้าตอนข้าวม่านอีกแล้ว
พี่หนาใส่ข้าวงั้นบ่ใส่ข้าวกลาง พี่กายใส่ข้าวกลาง ปีนี้อยู่หน้าบ้านฮะใส่ข้าวกลางเนาะหน้าพ่อหวยใส่ข้าวดอว่ะ หน้าบ้านอาศัยว่าสิได้จูบน้ำพายใส่ง่ายเนาะ ใส่ข้าวกลางกับคันมันพ้นปลาเขาก็สิจูบน้ำพายน้ำล้นใส่ว่ะอยู่หน้าบ้านน้ำปลาหวยบ่มีน้ำนะ ปลา พูดผักพูดแหน่เนาะ ผู้กลัวเฮานี่ก็มีได้นี่ ผู้เขาเจ้าน้ำท่วมเขาเจ้าก็ลอยน้ำลงไปเกี่ยวเอา มุดน้ำเกี่ยวเอาแล้วก็ใส่เหือขึ้นมาตากอยู่เฮือน ผู้กลัวเฮาก็ได้ คือเขาเจ้าบ่เห็นนั่นน่ะเน่าเบิด
ก็บ่ได้
มันสุกเบิดแล้วพะ มันก็สิเน่าของน้ำท่วมมันน่ะ เขาเจ้าก็มุดน้ำลงไปเอา
ใส่เหือเห็นเขาเจ้า เห็นเขาเจ้าใส่เหือแล้วก็
ผู้กลัวเฮาก็มีคือกัน
เกี่ยวขึ้นใส่เหือ
คลิปนี้ก็ลาก่อนเนาะพี่น้อง มัดเข่าเนาะ นี่คนเขาก็สิถ่ายทอดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งสิพาไปมัดเขาคือกันแม่น้องวีก็มัดได้พี่น้องเอ้ยสิว่าแม่น้องวีบ่มัดเด้อบ่าวไหวบ่ถ่ายให้ซื่อๆ
ขอขอบคุณในไลน์ด้วยพี่น้องอยู่ดีมีแห้งพี่น้อง
ฝากหน่อยติ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้อง ผมก็ ขอขอบคุณขอบบุญขอบคุณในไลน์เนาะ ที่
หยุด
<laughs> ก็ขอขอบคุณในไลน์เนาะ ที่ มีอ้ายใจะดีเพิ่นผาเงินมาเกี่ยวข้าวซอยซื้อน้ำมันใส่เครื่องตัดข้าวเนาะ ขอขอบคุณในไลน์เด้อก็ขอให้ อ้ายอยู่ดีมีแห้งเนาะ ขอให้หั่งให้มีเป็นเศรษฐีเงินแสนเงินล้านเนาะ ก็
ด่านเปิดคงสิได้พ้อกัน
ถ้ามีโอกาสขอจะขึ้นสิได้ออกกันเนาะ ก็ขอขอบคุณในไลน์เด้ออ้ายเด้อขอบใจหลายเด้อ ที่ส่งกำลังใจมาให้
มัดเขากันเด้อพี่น้องบัดนี้ถ้าพ้อกันตอนค้นเขาเนาะ